สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบแนนซี่ตอนนี้นะคะมาอยากจะมาทานส้มตำอันแซ่บๆ ตอนนี้อยู่ร้านอาหารอีสานคลาสสิกซอยโรงพยาบาลสระบุรีนะคะ เลยโรงพยาบาลสระบุรีมานิดนึงนะคะ อันนี้ไปหาหมอมานะคะ คุณหมอใจดีมาก คุณหมอจตุรพรนี่เป็นหมอประจำตัวที่รักษาไซนัสแนนซี่จากที่เป็นมากๆหายเลย หายแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้ไปหาคุณหมอมานานแล้วเกือบปีแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไปตากฝนมา แล้วก็อดหลับอดนอนแชทเรื่องมะขามเยอะมากทำให้วันนี้ต้องมาหาคุณหมอแล้วคุณหมอแนะนำอะไรหลาย ๆ อย่างดี ๆ ให้กับแนนซี่ในการดูแลสุขภาพ แล้ววันนี้ก็คือ เหนื่อย ๆ แล้ว แล้วก็ไปหาหมอมาแล้ว แวะมาที่อีสานคลาสสิกวันนี้สั่งมานะคะ สั่งมาอยู่ข้างหน้าตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นอะไรเอ่ย แกงอ่อม แกงอ่อมกระดูกหมูนี่อยู่ข้างหน้าแล้ว แกงอ่อมกระดูกหมู <sighs> เป็นคนที่ชอบทานผักนะคะ ชอบทานแกงอ่อมมาก ก็เลยจัดมา พูดมากอย่างนี้ดูเหมือนไม่สบายใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันอยู่ข้างในไม่สบายแต่เราก็ไม่อยากแสดงออกมานะคะ มีความสุขกับการอัดคลิปแล้วก็กินเลยมาอัดให้ดู นี่นะคะ ข้างหน้าแกงอ่อมกระดูกหมูเดี๋ยวเราจะมาชิมดูว่าเป็นไง ฟึบฟึบฟึบ อันนี้ข้างหลังข้างหลังบรรยากาศเป็นซุ้มไม้ มีอยู่ข้างหน้า กระดูกหมูจะเคี้ยวยังไง อือหือ อือหือ เอ้ยอร่อยอ่ะ มันหอมผักชีลาวอ่ะ ชอบตรงเนี้ย
อยู่ถึงเช้าเลยเหรอ
อือหือ แล้วก็ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อปลาดุก ปลาดุกสองตัวสั่งมา เดี๋ยวชิมดูชิมปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกเขาจะย่างแบบแห้งมากเลยอะดูดิ เขาจะย่างแบบแห้งเลยนะที่เห็น ว้าย
ดังตาย โอ้
นี่นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มของเขาอันนี้
มันก็ต้อง
น้ำจิ้มเป็นเหมือนแบบน้ำมะขามเปียกป่ะ เดี๋ยวชิมก่อน อือหือ อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก น้ำจิ้มจิ้มปลาดุก จะมีความเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราไปรอตำถาดกัน ตำถาดตำถาดจะมาหรือยัง โอเค นี่ค่ะมาแล้วตำถาด ตำถาด จัดเต็มมีหมูยอไข่ต้มนั่นนู่นนี่มีปูอัดด้วย แหมเห็นปูอัดแล้วนึกถึงคนบางคนนะเพื่อนชอบทานปูอัดมาก ตักทานกันเลยนะคะพี่ๆ อันนี้เรามาอยู่กับพี่ๆเขามาคุยกันเรื่องงาน เรื่องงาน นะคะ อันนี้นะคะเป็นตำตำถาดอยู่ข้างหน้าแนนซี่แล้วตำถาดแนนซี่นี้ก็คือเป็นตำถาดปูปลาร้า อือหือ มีแคบหมูด้วย แล้วก็จะมีซุปหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ให้ นี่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  อือหือ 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 นี่ไข่ต้ม น่ากินมาก มายั่วน้ำลายให้เห็นกัน พี่ทานได้เลยนะคะ ทานด้วยกันได้เลยนะคะ อือหือ
อยู่ในในสาย
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ มาแชร์ความอร่อย ส้มตำแนวอีสานให้กิน บ๊ายบาย